สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทำซุปไข่ตุ๋นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแครอทสำหรับตกแต่งนะคะ หอมหัวใหญ่ ไข่ไก่ 3 ฟอง น้ำ 250 มิลลิลิตรค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ 3 ฟองนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ พอตีเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ คนค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ใช้ฟิล์มค่ะ ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้มีดเจาะให้เป็นรูนะคะ ทีนี้ก็เอาเข้าอบนะคะที่ 600 วัตต์ค่ะ 6 นาทีนะคะ 6-7 นาทีค่ะ